สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนหมายเลข294นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่แยกมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นี่ห้ามผ่านครับพี่น้องครับ เบิ่งสถานการณ์น้ำครับ สถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับ ถนนเลี่ยงเมือง ยังไหลเชี่ยวอยู่นะครับ พี่น้องครับ อยู่แยกมอรามนะครับ ไปดูให้พี่น้องเบิ่งน้ำแล้วครับ พี่น้องกำลังหาปลากันนะครับ พี่น้องครับ แยกมอรามคำแหงนะครับ ถนนเลี่ยงเมือง ถนนหมายเลข294นะครับ ยังท่วมอยู่ครับพี่น้องครับ